สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูอีทเช่นเคยนะคะ กับรายการ Com Mee Dee by ครูอีทค่ะ วันนี้ครูอีทจะพาไปเรียนในเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามารู้จักผักสวนครัวกันนะคะ ผักสวนครัวหมายถึงอะไร และมีกี่ประเภท ไปดูกันเลยค่ะ ผักสวนครัวเป็นพืชผักชนิดที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่น้อย หรือผักที่ปลูกในพื้นที่แปลงใหญ่ๆ เพื่อจำหน่าย อาจได้ผลผลิตเร็วหรือช้า ตามลักษณะของการปลูกค่ะ ตัวอย่างการปลูกพืชที่ใช้พื้นที่น้อยนะคะ ตัวอย่างเช่น ปลูกในกระถางตั้งพื้นค่ะ ปลูกในกระถางแขวน หรือจะปลูกลงยางรถยนต์ก็ได้นะคะ หรือปลูกในขวดพลาสติกก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทของผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวมีอยู่ด้วยกัน 5 ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่ 1 ผักที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหาร ประเภทที่ 2 ผักที่ใช้ดอกเป็นอาหาร ประเภทที่ 3 ผักที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหาร ประเภทที่ 4 ผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร ประเภทที่ 5 ผักที่ใช้กาบใบและก้านเป็นอาหารค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่าง ผักที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหารกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ผักที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหาร มีดังนี้ค่ะ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม หอมใหญ่ หัวไชเท้า แครอทค่ะ ต่อมาเรามาดูผักที่ใช้ดอกเป็นอาหารกันนะคะ ผักที่ใช้ดอกเป็นอาหาร มีดังนี้ค่ะ ดอกขจร กะหล่ำดอก ดอกแคค่ะ ต่อมาเรามาดูผักที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ผักที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารมีดังนี้ค่ะ มะเขือเทศ มะนาว บวบ มะระ ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาวค่ะ ต่อมาเรามาดูผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารค่ะ ผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารมีดังนี้ค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ คะน้า ผักกาดหอม ผักชี ใบกระเพราค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทสุดท้ายกันนะคะ ประเภทสุดท้าย ผักที่ใช้กับใบและก้านเป็นอาหาร ผักที่ใช้กับใบและก้านเป็นอาหาร มีดังนี้ค่ะ ใบกระเทียม ต้นหอม และใบกุ้ยช่ายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอสนุกไหมคะ ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ